สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการเปลี่ยนท้ายสั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมจะมาเปลี่ยนท้ายสั้นเป็นงาน CNC นะครับ เป็นตัวท้ายตัดเลเซอร์นะ ก็สามารถใส่กับไฟเลี้ยวแต่งก็ได้นะครับ หรือเป็นตัวไฟเลี้ยวเดิมก็ได้นะ แต่ต้องใช้ฐานรองด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาติดตั้งกับ Ninja สามร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าอ่าสำหรับการยึดน็อตนะครับ ผมก็จะยึดกับสองรูด้านหลังนี้นะ เพราะว่าสำหรับขาตัว CNC เนี่ยมันก็จะเป็นขาไม่ตายตัวนะครับ หรือเราจะเลือกยึดกับสองรูหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนติดตั้งดีกว่าครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นท้าย CNC นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราสามารถปรับระดับของตัวขาได้นะครับ โดยที่เราสามารถปรับที่น็อตนะครับ ตรงนี้ หรือเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้มันสั้นหรือยาวขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ผมปรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้เวลาตอนติดตั้งนะ อันนี้ตอนเราปรับเนี่ยเราลองทาบดูก่อนก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะยึด ขายึดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมปรับมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ยึดน็อตได้เลยครับ อันนี้เรายึดน็อตทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมายึดแน่นอีกทีหนึ่งเพราะว่า เราต้องใส่อีกข้างหนึ่งก่อนให้มันพอดีกันนะ สำหรับตัวนี้ก็ยึดน็อตได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วเราก็แทงเข้าไป สำหรับตัวท้ายเนี่ยเราไม่ต้องแปลงเพิ่มนะครับ เราใช้ น็อตตัวเดิมก็ได้นะครับ ของท้ายตัวเดิมที่เราถอดออกนะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผม จะมายึดน็อตกันเลยครับ อ่าอันนี้เราก็มายึดแน่นได้เลยนะครับ สำหรับน็อตด้านบนนะ อันนี้ถ้าเราติดตั้งคนเดียวเนี่ยเราก็ อ่าค่อยๆยึดทีละตัวนะครับ ขยับ ตัวน็อตให้มันพอดีกับตัวท้ายด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ในชุดนี้นะครับเขาก็จะมีตัวไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้นะเราก็จะยึดกับสองรูนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวสายไฟเข้าไปก่อน แล้วเราก็มาใช้น็อตยึดเขาจะมีน็อตยึดให้ในชุดอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่น็อตยึดด้านหลังนี้ได้เลย เหมือนเดิมนะครับเราใส่ประคองไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะต้องใส่ทั้งหมดสองตัวนะ อ่าก็สำหรับตัวท้ายนะครับเขาก็จะมีรูยึดขาไฟเลี้ยวให้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นขายึดสำหรับตัวไฟเลี้ยวแต่งด้วยนะครับถ้าเกิดจะใช้ตัวไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยเราก็จะต้องมีฐานรองนะครับอีกทีหนึ่งสำหรับใส่ตัวขาไฟเลี้ยวเดิมนะ ก็อันนี้นะผมใส่ตัวขาไฟเลี้ยวแต่งให้ดูกันนะครับ ตัวขาไฟเลี้ยวแต่งแล้วก็ สอดกลับตำแหน่งได้เลย ตัวรูยึดเขาจะทำให้พอดีอยู่แล้วนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนี้เนี่ยเรามาขันแน่นอีกทีนึงนะเรา ปรับองศาตามที่เราต้องการก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเราก็สอดเข้ากับ ช่องของสายไฟเลี้ยวได้เลยนะครับ สำหรับตัวไฟเลี้ยวนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวปลั๊กต่อนะอย่างที่ผมบอกไว้นะเราสามารถเสียบกับตัวสายไฟเลี้ยวได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปตัดต่อกับตัว สายไฟเดิมของตัวรถนะ อ่าก็นี้ผมเสียบไว้แล้วข้างหนึ่งนะครับก็สำหรับตัวสายขั้วลบนะเราก็จะเสียบเข้ากับเส้นอ่าสีส้มนะครับ อ่า เป็นขั้วลบก็คือสายสีดำของตัวไฟเลี้ยวนะส่วนขั้วบวกเนี่ยเราก็จะเสียบเข้าเส้นสีเขียวนะครับ อ่าอันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวท้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ตามข้อของตัวท้ายเนี่ยครับเราสามารถปรับได้นะครับเนี่ย เราสามารถงอขึ้นหรืองอลงได้นะครับแล้วเราก็มายึดที่ตัวน็อตนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีข้อให้เราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ก็สำหรับการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับเรายึดน็อตสองตัวแล้วอย่างที่ผมบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ได้กับ หลายรุ่นนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมก็มาติดตั้งกับเจ้า Ninja สามร้อยนะครับก็ติดตั้งกันได้ง่ายๆอย่างที่ผมบอกเลยนะ ก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ว่าทุกคนอยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ